สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิศรุตจาก FM Family นะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวไมค์ตัวนี้นะครับ เป็นไมค์ตัว Aputure D2 ต้องเท้าความก่อนครับว่าก่อนหน้านี้ผม ใช้ตัว ไมค์ Rode นะครับไมค์ Rode ตัวนี้ ไมค์ Rode Go สักอย่างเนี่ยผมจำรุ่นไม่ได้แล้ว แต่ว่าก็ยอดฮิตนะครับ ใช้อยู่ใช้งานอยู่ จริงๆก็ไม่ได้ถูกใจเสียงมาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราต้องใช้งานมันครับ เพราะว่าแน่นอนตั้งอยู่ข้างนอกครับ ผมลองมาแล้วทั้งไมค์ติดปกทั้งไมค์แบบอะไรต่างๆนานาต่อมีอะไรนะครับ มันไม่ work เท่า ตัวไมค์ตัวนี้ เพราะอะไรเนี่ยเหรอครับ เพราะว่ามันมี wind muff ครับ ถ้าสมมติว่ามันไม่มี wind muff ขึ้นมามันจะเป็นแบบนี้ เสียงมันจะเป็นแบบนี้ครับ ลมที่มาจากข้างหลัง ตรงนี้มันเป็นช่องลมครับอย่างเห็นว่าข้างๆนี้ก็กำแพงนี่ก็ตัวฝาบ้านนะครับ ก็ลมก็จะวิ่งเข้ามาปุ๊บแล้วมันก็จะชนกับตัวหัวไมค์ เสียงมันก็จะปุ๊บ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 ครับที่ผมขออนุญาตใส่กลับเข้าไปก่อนนะ ผมก็ใช้ไมค์ตัวนี้มาสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งผมเห็นว่าเฮ้ย มันก็ดีนะ ผมจึงไปขุดมาครับเจ้าตัวไมค์ตัวนี้ไมค์ Aputure D2 ซึ่งผมมองว่า ซื้อมานานแล้ว นานมากๆแล้วนะครับ นานซะจนแทบอยากจะลืมมันไปแล้ว ว่ามันมีอยู่ปกติแล้วเวลาผมใช้งานเนี่ย ผมจะใช้ตัวไมค์ JJC ซึ่งไม่ใช่ไมค์ตัวนี้ ไมค์ตัวนี้ผมซื้อมาทำไมก็ไม่รู้แต่ก็ซื้อมาแล้วนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ใช้มันก็เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือตัวไมค์ตัวนี้เนี่ยมันใหญ่ครับ เมื่อเทียบกับตัว Rode ตัวนี้นะครับ Rode ตัวนี้มันเป็น Rode ของโกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ดูสิมันเล็กกว่านะ มันเล็กกว่าเท่าตัวเลย เนี่ยเห็นไหมฮะ มัน เล็กกว่า พกพาสะดวกกว่า ตัวเนี้ยเบากว่า ผมเลยไม่ได้ใช้มันครับ มีโอกาสได้ใช้เจ้าตัวไมค์ Rode ก็คิดถึงมันขึ้นมานะครับ ก็อยากจะให้เสียงมันพัฒนาขึ้นมาอีกสักระดับหนึ่ง ก็เดี๋ยวเรามาอัดเสียงกันดูว่าเสียงที่ได้จากเจ้าตัวไมค์ Rode ตัวนี้ แล้วก็ไมค์ Rode Go ตัวนี้ แล้วก็มาจบท้ายที่ตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ กล่องก็ไม่ต้องสำคัญหรอกเนาะ กล่องจริงๆมีนะครับ แต่มันใหญ่มากผมขี้เกียจรื้อออกมาจากกอง ตรงนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าว่าเจ้าตัว Rode Aputure ตัวเนี้ย ลักษณะมันเป็นยังไงบ้าง มาดูกันดีกว่าครับ เอาละมาดูกัน เป็นตัว ไมค์ Aputure นะครับ ซึ่งมี wind muff มาให้นะครับ ถอดก็ได้นะครับ นี่นะครับ ด้านในจะเป็นแบบช่อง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 นะครับ แล้วก็โอ้ข้างหน้ามันแบบว่ามันเป็นแบบ มันมีเป็นโบโบเนี่ย โอเค แต่ไม่เป็นไร แล้วก็จับยัดใส่กลับเข้าไปนะ ใส่กลับเข้าไปละ ใส่กลับเข้าไปค่อนข้างยากเนาะ ถัดมาครับเป็นตัวนี้มันสามารถที่จะเร่งเสียงได้ นี่มีตัวปรับระดับเสียงเนาะ ปรับระดับเสียง ก็มีตั้งแต่ 10 ไปจนถึง 0นะครับก็เร่งจริงๆแล้วก็เร่งประมาณสัก 8-9 ก็น่าจะพอแล้วนะครับไม่ต้องเร่งให้สุดโดยปกตินะถัดมาตัวนี้ไม่รู้คืออะไร P นะครับแล้วก็มี stop มี run อันนี้ก็ลองไปดูเองแล้วกันนะผมไม่รู้สเปค มาทดสอบเสียงเฉยๆแล้วก็มีลบ12 dB แล้วก็มี over ถ้าสมมติว่าเสียงมัน over ปุ๊บเนี่ยมันจะมีแบบติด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 ไฟอยู่ข้างหลังด้วยนะครับเดี๋ยวมาดู แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็มีตัวกลางตรงนี้อะไรก็ไม่รู้สักอย่าง ครับแล้วก็ไมค์ตัวเนี้ยดูสิมันมีสายต้องถอดสายเชื่อมต่อด้วยนะ input นะครับแล้วก็จะมีตัว output ด้วยส่วนเรื่องความสกปรกอย่าไปคิดถือสามันนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับแบบกาวเหนียวๆอ่ะแล้วก็ผมก็เก็บไว้ในตู้ของผมนะครับซึ่งฝุ่นเยอะมากถอดด้านข้างครับ ตัวนี้ใช้เป็นตัวถ่านขนาด A3 ก้อนไม่ต้องใช้ถ่านที่มันเต็มโวลต์ด้วยนะครับอันนี้ถ่านรู้สึก 1.2 หรือ 1.4 เนี่ยแหละถ้าเต็มโวลต์มันรู้สึก 1.5 มั้ง ปิดเข้าไปนี่ก็คือการปิดมันนะวิธีการเปิดก็ดันขึ้นมานิดนึง ปึ๊บมันก็จะมีไฟเขียวๆนะครับแล้วถ้าสมมติว่าเราจะ peak นะเดี๋ยวผมจะลองพูดให้มัน peak ดู peak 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 ไฟแดงขึ้นไหมนะครับไฟ over มันจะเด้งขึ้นมาเป็นแบบนี้นะแล้วก็มีเสียงลบ 12 dB แต่ผมใช้แค่นี้แหละคงไม่ใช้อะไรมากมายโอเคคราวนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไมค์ตัวนี้ให้ฟังดูนะเพื่อที่จะดูว่าคุณภาพเสียงของแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นไมค์ Rode Go อะไรสักอย่างหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะนี่เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็ปรับสัญญาณเสียงเป็นระดับ 19 ตัวนี้ นะครับเป็นระดับ 19 ซึ่งผมจะใช้ระดับ 19 ทั้ง 3 ตัวเลยนะ ทั้งตัว Rode ตัวนี้ นะครับแล้วก็ Rode ตัวนู้น แล้วก็ Aputure ตัวนี้ ทั้ง 3 ไมค์นะจะได้ไม่มีใครเคลือบแคลงใจอ้อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับสายที่ผมใช้ก็จะเป็นสายเดิมด้วยนะสายสีแดงตัวนี้สายสีแดงตัวนี้ ทั้ง 3 ไมค์ใช้สายเหมือนเดิมจะได้ดูกันว่าคุณภาพเสียงที่ได้เป็นยังไงครับแล้วก็ อีกนิดนึง ตรงนี้ผมก็จะปรับเป็นระดับ 9 นะครับปรับเป็นระดับ 9 นะไม่ถึง 10 นะไม่เอาสุดเอา 9 แล้วลองดูว่ามัน peak ไหมถ้า peak ผมก็ต้องปรับลงนะให้มันไม่ peak นะเสียงตัวนี้เอาเท่านี้แล้วกันอย่าให้มันเยอะไปกว่านี้เลยผมคิดว่าเสียงมันน่าจะไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้เป็นตัว Aputure ตัวนี้กันมาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกันนะลืมไปอย่างนะครับตัวไมค์เมื่อกี้เนี่ยที่บอกไปว่าตัวมีตัววินมาให้ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยนะนี่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เลยสักอย่างเลยคนรีวิวไม่รู้ได้ใช่ไหมแล้วตอนนี้ผมก็ยังใช้ไมค์ตัวไมค์ Rode ยาวๆอยู่นะครับตัวไมค์ Rode ตัวเล็กนี่ยังวางอยู่ในชุดมันมีตัวนี้มาให้ด้วยซึ่งขนมันยาวมากเลยมากๆเลยนะแล้วเดี๋ยวผมคิดว่าถ้าว่าผมเอามาใช้ข้างนอกเนี่ย ผมจะใช้ตัวนี้บ่อยๆเลยแหละดูมันใหญ่ดีอลังการเวอร์ดีกันลมนะครับแล้วก็สามารถใส่เข้าไปได้สวมได้เต็มเลยนะไม่ต้องถอดตัวไอ้โฟมด้านในออกนะครับใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับตัวนี้มันมีซิปด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะรูดมันก็รูดปิดไม่ได้เนาะเนี่ยมันมีซิปด้วยเหมือนกับว่าเวลาเราจะเก็บมันอ่ะก็ ปิดมันสักหน่อยหนึ่งเรียบร้อยแล้วเราคุมเสร็จเรียบร้อยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปใส่เจ้าตัว ไมค์ละแทนที่ตัวนั้นไปเลยโอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนละแล้วก็ฟังเสียงดูนะ โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ผมใช้ไมค์ตัว Aputure D2 เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ผมปรับเป็น 9 ความดังเป็นที่ 9 นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงมันจะดังพีคขนาดไหนนะครับแต่ผมคิดว่ามันคงจะพีคแน่แหละนี่ลมมานะครับมันคงจะพีคแน่แหละเพราะว่าดูจากเกด้านบนแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะไปแบบชนแดงค่อนชนแดงเลยนะนี่ก็พูดปกตินะผมพยายามทำให้มันกลางที่สุดนะก็พูดแบบปกติก็ เสียงมันค่อนๆไปอะแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะปรับเกไม่ให้มันล้นมากนะผมเทสเมื่อกี้นี้น่าจะเป็นอยู่ในส่วนของสักเลข3เดี๋ยวผมจะปรับกลับเป็นเลข3นะตอนนี้เป็นเลข9ใช่ไหมผมปรับนะเดี๋ยวผมจะปรับลงให้มันเป็นเลข3นะลองดู ตอนนี้เป็นเลข3แล้วก็น่าจะไม่พีคแล้วเนาะเรื่องระดับเสียงไปเรียบร้อยนะครับถัดมาเรามาดูกันในส่วนของเรื่องของการความยาวของมันดูแล้วกันว่าความยาวของมันเป็นยังไงบ้างผมใส่ไปแล้วปุ๊บเนี่ยดูสิมันใหญ่มากเลยอ่ะมันแบบ โอ้ my god <laughs> มันใหญ่มากนะครับแล้วก็อย่างเรื่องสำคัญเลยก็คือเรื่องของการบังหน้าจอผมอะปกติเนี่ยเวลาผมถ่ายเนี่ยผมจะอย่างนี้ เห็นไหมฮะ ผมจะเห็นหน้าจอครับแต่คราวนี้ถ้าว่ามันแบบมันโดนลมมากๆมันฟุ้งๆลงมาอย่างเงี้ย มันบังหน้าจอเห็นไหมมันบังหน้าจอผม มันจะทำให้ผมมองเห็นได้ ยากก็ต้องพยายามลูบมัน ปึ๊บให้มันเป็นแบบจะได้เห็นนะครับหน้าจอผม โอเค เรียบร้อยครับเสียงตัวนี้ก็ ผมคิดว่าคงจะใช้ตัวนี้ไป อีกสักพักใหญ่ๆจนกว่าจะ ได้ตัวไมค์ที่เหมาะสม กับสถานการณ์กับการใช้งานต่างๆของผมนะครับ ก็ถ้าสมมติว่ามีความคืบหน้าอะไรยังไงก็จะมาแนะนำมารีวิวกันให้เสมอๆขอบคุณ สำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วยนะครับถ้ามุดว่าอยากจะสนับสนุนผม กดปุ่ม Subscribe เท่านี้ก็สนับสนุนผมแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ ผมใช้อุปกรณ์ตัวขาตั้งนะครับก่อนหน้านี้ผมใช้เป็นตัว King มานะครับแล้วก็เป็นแต่ว่าตอนนี้ผมใช้เป็นตัวขาตั้งของอะไรก็ไม่รู้ยี่ห้อ TO นะครับแล้วก็กล้องเป็น A6500 เลนส์16 f 1.4 ตัว NDV filter เป็นของ JJC นะครับแล้วก็ตัวหน้าจอเป็นของ UULIC เพื่อที่จะ ให้ได้มองมุมเซลฟี่ผมได้นะครับอันนี้คือผมมองเซลฟี่อยู่และนี่ผมก็จะมองในส่วนของตรงหน้าเลนส์โอเคบอกแค่นี้แหละครับ